โหสีสันแบบ จี๊ดจ๊าดวัยรุ่นมากๆค่ะคุณผู้ชม นี่ โอ้โห บอกเลยว่าใส่ไปทำงานได้ใส่ไปออฟฟิศได้เกิดได้เกิดนั่งประชุมอยู่แบบท้ายโต๊ะนี้เจ้านายต้องเห็นใส่เลยแล้วกันนะ ก็วันนี้ก็เบาๆอะค่ะต่างหูแบบไม่ได้คิดอะไรมากไม่ตั้งใจ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับเราสองคนกันอีกแล้วนะคะในรายการเบนเน็ตอะไรดีบุ๋มก็ว่าดีค่ะเย้ คลิปที่แล้วนะคะเรานำเสนอของดีของเด็ดจากภาคเหนือที่เด็ดสุดๆไปเลย เด็ดกว่านี้ เอ้ยพี่เบนเนทอย่ามาขิงกันเลยดีกว่าค่ะเหนือสุดของประเทศไทยก็คือภาคเหนือแล้วมันจะมีอะไรเหนือกว่าภาคเหนืออีกล่ะคะคุณผู้ชมจริงไหมคะ ยอดดอยอ๋อจริงด้วยค่ะคุณผู้ชมยอดดอยก็อยู่เหนือภาคเหนืออีกอะเนาะอืมถูกของพี่เบนเนทเขาค่ะ นี่ค่ะคุณผู้ชมคือของทั้งหมดที่พี่เบนเนทสรรหามาให้เราในวันนี้ค่ะหูยเยอะมากๆเลยพี่เบนเนทเนี่ยสุดยอดเลยนะคะเพราะว่าพี่เบนเนทเนี่ยอุตส่าห์ขึ้นเขาลงห้วยขึ้นดอยนู้นทะลุดอยนี้ลงไปดอยนั้นเพื่อเอาของทั้งหมดนี้มาให้เราค่ะคุณผู้ชมโอ้ยน่ารักมากเลยพี่เบนเนท I love you ฮู้ แต่โฟนอยากแกะแล้วอะค่ะคุณผู้ชม แกะเลยนะ พี่เบนเนท กรรไกรอะคัตเตอร์อะคะเอาแบบ อี พี ที่แล้วเลย เฮ้ยคุณผู้ชม พี่เบนเนท เอ้า หุยอะไรอะพี่เบนเนทเงินหมดแล้วเหรอ เนี่ยน่าใจปั้มไม่จริงเดี๋ยวเสกเองก็ได้ค่ะวันนี้ นี่ค่ะคุณผู้ชมได้มาแล้วไม่ต้องงอพี่เบนเนทก็ได้กรรไกรและคัตเตอร์พร้อมค่ะแกะกันเลยชิ้นนี้เลยชิ้นแรกสูงสุดแดนสยามของประเทศไทยจังหวัดชายเลียงเฮ้ย เชียงรายนี่เลยค่ะแกะแล้วนะ เฮ้ยโอ้ยนี่นะคะเขาห่อ bubble มาอย่างดีเลยค่ะเดี๋ยวแกะเลยนะ เฮ้ย พี่เบนเนทน่ารักอ่ะนี่ นี่นะคะคุณผู้ชมเป็นสินค้า ดี ไอ วาย จริงๆเนี่ยอันเนี้ยใส่กับชุดอาขาก็น่ารักหรือว่าจะใส่กับชุดธรรมดาธรรมดาแบบเนี้ยก็สวยน่าดูเลยค่ะคุณผู้ชมงั้นเดี๋ยวลองใส่เลยนะคะ นี่ค่ะคุณผู้ชมหูย น่ารักมากๆเลยอะค่ะน่ารักไหมคะพี่เบนเนท เท่าที่โฟนรู้มานะคะคุณผู้ชมชาวอาขาเนี่ยเขาถนัดร้อยพวกลูกเดือยลูกปัดมากๆเลยค่ะเป็นเอกลักษณ์เฉพาะที่ไม่ซ้ำใครเลยนี่น่ารักมาก สินค้าไอเดียดีที่ต่อยอดความคิดบวกกับฝีมือความชำนาญที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนาน จนออกมาเป็นสินค้าที่น่ารักเก๋ไก๋แบบนี้อดใจไม่ไหวแล้วใช่ไหมล่ะ ไปหาซื้อกันได้ตามเพจที่ให้ไว้ได้เลยนะ อุ้ยชิ้นแรกอะยังน่ารักขนาดนี้เลยค่ะคุณผู้ชม ชิ้นต่อไปจะน่ารักขนาดไหนนะ พี่เบนเน็ตเนี่ยเขาเซอร์ไพรส์เก่ง งั้นไปที่ชิ้นต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะ อดใจไม่ไหวแล้ว อันไหนดีนะ อันไหนดี เอาอันเล็กก่อนละกันเนาะ นี่ อันนี้เลยค่ะ จากจังหวัดเชียงใหม่ แกะเลยนะ เฮ้ย โห น่ารักมากๆเลยค่ะ นี่หูเป็นต่างหูค่ะคุณผู้ชม นี่ค่ะคุณผู้ชมเขาเขียนการ์ดให้ด้วยนะ บอกว่าเพจกางเกงม้งเสื้อผ้าม้งประยุกต์สวยๆจ้า มีเบอร์ตรงนี้ด้วยนะคะคุณผู้ชมนี่พี่เบนเน็ตงั้นน้องใส่เลยได้ไหม ได้เลยเนาะ โอ้แกะเลยค่ะโหสีสันแบบ จี๊ดจ๊าดวัยรุ่นมากๆค่ะคุณผู้ชม นี่ โอ้โห บอกเลยว่าใส่ไปทำงานได้ใส่ไปออฟฟิศได้เกิดได้เกิด นั่งประชุมอยู่แบบท้ายโต๊ะนี้เจ้านายต้องเห็นใส่เลยแล้วกันนะ ก็วันนี้ก็เบาๆอะค่ะต่างหูแบบไม่ได้คิดอะไรมากไม่ตั้งใจ เอ๊ะพี่เบนเนตจริงๆพี่เบนเนตรู้สึกว่าลายนี้มันคุ้นๆไหมคะ
Yes.
เหมือนโฟนเคยเห็นบนเสื้อของเขาคุณผู้ชมเสื้อที่แบบบางทีเราเอามาทำเป็นแบบ บางทีเนี่ยเวลาเราไปเหนือใช่ไหมเราก็จะเห็นเขาลายนี้อยู่บนเสื้อ สวยมากๆเลยนะคะเนี่ยเขามา adapt ทำเป็นต่างหูเนี่ยถ้าซื้อทั้งเสื้อซื้อทั้งต่างหูแบบนี้เก๋สุดๆไปเลยค่ะ อะไรนะคะ ไม่เด่นค่ะไม่ได้ตั้งใจเลยสวยไหมคะพี่เบนเนตน่ารักเนาะ สวยงามฟรุ้งฟริ้งกระดิ่งแมวมากเลยอะไปช่วยอุดหนุนพี่น้องชาวมงที่ตั้งใจทำตั้งใจขายดีไซน์จับ match ผลิตภัณฑ์ของชนเผ่าให้เข้ากับยุคสมัยใหม่ได้อย่างน่าสนใจมากๆค่ะตามส่องตามซื้อกันได้ที่เพจที่ให้ไว้เลยนะคะ กล่องต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะคุณผู้ชมอันไหนดีอันไหนดีพี่เบนเนตอันนี้เนาะอันนี้นะโอเค อันนี้จากร้านอิลิคิมาลีซูอ๋อชนเผ่าลีซูคุณผู้ชมจังหวัดแม่ฮ่องสอนแกะเลยดีกว่า เอ้ยกรรไกรยังก็ไม่ถนัดเสียอันนี้นะคัตเตอร์อืม โอ้ อะไรเนี่ย สีทะลุจอเลยค่ะคุณผู้ชม สีสันแบบถูกใจวัยรุ่นมากเหมาะกับ summer มากๆเลยแต่เอ๊ะอันนี้มันคือผ้าอะไรเอ่ยหู กางเกง อู้อันนี้กางเกงหรือเปล่าเนี่ยกางเกงค่ะคุณผู้ชม ซึ่งความจริงเนี่ยเป็นกางเกงผู้ชายแต่โฟนว่า ผู้หญิงก็ใส่ได้นะคะผู้หญิงใส่ได้ผู้ชายใส่ดีใครๆก็ใส่ได้
Okay.
ลองเลยไหมพี่เบนเนตให้โฟนใส่เลยไหมเอาปะ นี่ค่ะคุณผู้ชม น่ารักมากเลยอ่ะ เนี่ยเนื้อผ้านะคะ ใส่สบายมาก เย็นสบายผ้านิ่มแล้วก็ลื่นมากๆ ถึงว่าพี่เบนเนทชาวลีซูเนี่ยเขาถึงใส่กางเกงแบบนี้กันทุกวันเลย แต่อย่างที่โฟนบอกไปนะ ถึงจะเป็นกางเกงผู้ชายเนี่ย แต่ผู้หญิงอย่างเราๆเนี่ยเอามา mix and match ใส่ไปเดินเล่นที่ไหนก็ได้ค่ะคุณผู้ชม คุณผู้ชมคะ แม้ว่าจะเป็นเครื่องแต่งกายของผู้ชายเผ่าลีซู แต่โฟนว่าพี่ๆน้องๆคุณผู้ชายทั้งหลายสั่งมา ใส่ก็เท่ไปอีกแบบนะคะ ขนาดตัวโฟนเองเป็นผู้หญิงใส่แล้วยังชอบเลยค่ะ และร้านนี้เขายังมีสินค้าลีซูให้เลือกอีกหลายแบบหลายสไตล์เลยค่ะ เข้าไปอุดหนุนกันได้ตามเพจที่ให้ไว้เลยนะคะ เย้ ไปที่กล่องต่อไปกันดีกว่าคุณผู้ชม สนุกมากเลยพี่เบนเนทเอากล่องนี้นะ กล่องนี้ นี่อันนี้คือ อันนี้คืออิวเมียนช็อป อิวเมียน อิวเมียนช็อป อิวเมียนคืออะไรอะคะพี่เบนเนท อ๋อ คุณผู้ชม อิวเมียนก็คือชาวเย้าค่ะ งั้นมาดูของในกล่องเลยค่ะ พี่เบนเนทสั่งอะไรมานะ โอ้โห พี่เบนเนทเทปนี้สั่งมาสีสันแบบจัดจ้านมาก คุณผู้ชม สีแดงสดเลยค่ะ นี่ อ๋อ มันเหมือนแบบพู่ห้อยคอ ดูสิคะ สีเนี่ยแดงตัดกับเสื้อสีขาวของโฟนมากๆเลย พู่มันจะแบบมีความ นุ่มนิ่มนุ่มนิ่มมากเลยพี่เบนเนทแล้วถ้าจำไม่ผิดนะคะคุณผู้ชม เจ้าพู่เนี่ยมันจะอยู่ตามแบบเคยอยู่ตามเสื้อของชาวเผ่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เฮ้ย น่ารักมากๆเลยเนี่ย งั้นลองคล้องคอเลยดีกว่านะ หืม ได้ไหมคะ ได้อยู่ ได้อยู่ ไม่เยอะไม่เยอะไป เยอะไปไหม น้องสวยไหมน้องสวยไหม เก๋มากเลยค่ะคุณผู้ชม สวยแบบนี้สายแฟร์ห้ามพลาดเลยนะคะ พู่สวยๆขนนุ่มๆแบบนี้ใส่แล้วรู้สึกดีชะมัดเลยอะตามไปหาซื้อกันได้ตามเพจที่ให้ไว้ได้เลยค่ะ ร้านนี้เขายังมีสินค้าเย้าหรืออิวเมียนสวยๆให้เลือกอีกเพียบเลยค่ะ ทุกคนคะต่อไปเรามาแกะกล่องใหญ่กันบ้างดีกว่านะพี่เบนเนทเนาะ
Okay.
นี่เลยกล่องนี้กล่องนี้ จาก กล่องนี้นะคะจากลาหูช็อปจังหวัดพะเยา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  ขอบคุณที่ห้ามค่ะพี่เบนเนทจะหมดลมหายใจแล้วค่ะเราไม่ต้องพูดคำว่าเยาจนแกะเสร็จก็ได้เนาะแกะเลยละกันมา มา แล้วอะไรนะกล่องมันใหญ่มากเลยคุณผู้ชมเฮ้ย เฮ้ย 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 คุณผู้ชมโอ้ คุณผู้ชมคะดูนี่สิคะนี่ พี่เบนเนทมันสวยมากๆเลยนะแต่ว่า ลายแบบนี้มันไม่น่าปักมือได้ปะคะพี่เบนเนท อ๋อคุณผู้ชมโฟนเข้าใจแล้วค่ะคือถ้าลายแบบนี้เนี่ยถ้าเราปักมือใช่ไหมคะก็อาจจะไม่เพียงพอกับความต้องการของตลาดค่ะเขาก็เลยพัฒนาผลิตได้ไวขึ้นผลิตได้มากขึ้นแต่ยังคงความสวยงามเอาไว้ได้อุ้ยพี่ๆชนเผ่าเขาเก่งอ่ะคงความเป็นเอกลักษณ์ไว้แบบนี้ได้เลยเนี่ย ได้ป่ะพี่เบนเนท ชุดนี้ ออกไปข้างนอกกับน้องไหม หมวกทรงสวยสีจัดจ้านลายลาหูแบบนี้ใส่ไปไหนใครก็ต้องหยุดถามว่าหาซื้อมาจากไหนเนี่ยจากร้านนี้เลยค่ะไปอุดหนุนกันได้เลยนะ วู้คุณผู้ชมมาที่กล่องสุดท้ายกันแล้วค่ะ นี่นะคะให้พี่เบนเนทเนี่ยหาของทีไรนะก็ถูกอกถูกใจทุกทีคุณผู้ชมว่าลุคนี้ได้อยู่ไหมคะ ได้อยู่ได้อยู่แปลว่า อ่าได้อยู่ก็แปลว่าสวยอยู่แหละเนาะเออโอเคแกะดีกว่าแกะดีกว่าอ่ากล่องนี้เลยอันนี้นะคะกล่องสุดท้ายจากร้านเสื้อกะเหลี่ยงห้วยต้มจังหวัดลำพูนค่ะแกะเลย ซื้อแกะแกะไม่ออกแกะไม่ออกอุ้ย อ่าได้แล้วแน่นหนามากเลยค่ะคุณผู้ชม ปึ๊บปึ๊บ นี่ โห เอ๊ะเป็นเสื้อแบบไหนนะเดี๋ยวเราแกะดีกว่าค่ะคุณผู้ชมนี่เอ๊ะเป็นชุดเผ่าไหนนะพี่เบนเนท อ๋อ ชุดเชวาค่ะคุณผู้ชมเฮ้ยโฟนอยากได้อยู่พอดีเลยอ่ะพี่เบนเนทขอบคุณมากๆเลยนะถูกใจมากๆเลยอ่ะรู้ใจสุดๆนี่จะบอกว่าผ้าเขานุ่มมากเลยนะคะแล้วก็สีสันเนี่ย สดใสสวยงาม อยากลองอยากลองใส่อ่ะใส่ได้ไหมพี่เบนเนท ได้เหรอ เอาจริง อ่ะโอเคไปลองกันค่ะ
Okay.
นี่ค่ะคุณผู้ชม ชุดเชวาเนี่ยเขาทำมาให้ใส่ได้ทั้งข้างหน้าและข้างหลังเหมือนกันเลยพี่เบนเนทรู้ไหมว่าทำไม ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกน้องจะบอกให้ค่ะเพื่อเป็นการย้ำเตือนตัวเองของชาวปกากยอให้มีความซื่อสัตย์ทั้งต่อหน้าและลับหลังคิดดีพูดดีทำดีเจ๋งสุดๆไปเลยค่ะเป็นไงข้อมูลแน่นไหมที่ข้อมูลน้องแน่นเนี่ยบอกแล้วว่าน้องอ่ะอยากได้ชุดนี้จริงๆต้องขอขอบคุณพี่เบนเนทมากๆเลยนะคะ วู้ ว้าว สวยไหมคะคุณผู้ชม โฟนเชื่อว่าถ้าคุณผู้ชมใส่ก็สวยไม่แพ้โฟนเหมือนกันค่ะ เพราะสินค้าเขาสวยงามตามธรรมชาติอยู่แล้ว ใครไม่อยากใส่เป็นเดทยาวแบบนี้ ก็ใส่แบบสั้นเขาก็มีนะคะ เสื้อผู้ชายก็มีค่ะ ตามมาซื้อกันได้เลยนะ เพจนี้เลยจ้า และหกของเด็ดจากยอดดอยของพี่ๆแต่ละชนเผ่า ที่พี่เบนเน็ตเลือกมานำเสนอในวันนี้ เราขอการันตีว่าดีจริง เพราะฉะนั้นวันนี้เราขอมอบตาการันตี อะไรดีบุ๋มก็ว่าดี ร้านเด็ดร้านดีการันตี by เบนเน็ตให้ไปเลยค่ะ และข้อสงสัยจากทางบ้านที่มีความข้องใจเกี่ยวกับสบู่เบนเน็ตนั้น วันนี้เราจะมาไขความกระจ่างกันค่ะคำถามของวันนี้ก็คือทำไมสบู่เบนเน็ตถึงทำกล่องสูตร C and E เป็นแบบพลาสติก อันที่จริงจะสังเกตได้ว่าไม่ใช่แค่สูตร C and E นะคะที่เป็นแบบพลาสติก สูตรอื่นๆ อย่างว่านหางจระเข้ขมิ้น และวิตามิน E เข้มข้น ต่างก็เป็นแบบพลาสติกเหมือนกันค่ะ สาเหตุที่ทางเบนเนททำกล่องแบบนี้ก็เพราะว่าสบู่เหล่านี้เป็นสูตรกลีเซอรีนบริสุทธิ์ เนื้อนิ่มที่อ่อนโยนและดีต่อผิว แต่อาจจะมีการละลายเร็วกว่าสูตรอื่น ทางเบนเนทจึงทำรูปแบบกล่องพลาสติก เพื่อไว้ให้ใส่สบู่เวลาอาบน้ำป้องกันไม่ให้ละอองน้ำไปโดนสบู่ และจะทำให้สบู่ละลายเร็วค่ะ ซึ่งทางเบนเนทเป็นเจ้าแรก ๆ เลยนะคะ ที่ทำกล่องสบู่แบบพลาสติก โดยคำนึงถึงการใช้งานของผู้บริโภคเป็นหลักค่ะ เย้ พี่เบนเนทเหนือสุดขนาดนี้เนี่ย ครั้งหน้าคงไม่มีเหนือไปกว่านี้แล้วเนาะโฟนว่าเราไปแถบแบบอีสานกันบ้างดีไหม เยี่ยมไปเลย วันนี้ค่ะ พี่เบนเนทเป็นคนจัดสรรของดีของเด็ดมาให้เรา งั้นให้พี่เบนเนทตั้งคำถามเลยดีกว่า โอเค โหยเบนเนทเอาแบบนี้เลยเหรอ โฟนยังจำไม่ได้เลยอะค่ะคุณผู้ชม โอ้ยังไงเนี่ย ถ้าอย่างนั้นนะคะคุณผู้ชมกดย้อนไปดูเลยค่ะ แล้วนั่งนับเลยนะคะ ว่าโฟนใช้ไปทั้งหมดกี่ครั้ง อย่าลืมนะกดย้อนไปดูเลย แล้วใครที่ทราบคำตอบแล้วนะคะ อย่าลืมมาตอบคำถามกันที่แฟนเพจของเรานะคะ แล้วก็ต้องกดแชร์คลิปนี้ด้วยนะ และเราจะประกาศรายชื่อผู้โชคดีที่ได้รับสบู่เบนเนทฟรีไปเลย เย้ ฝากนิยายเบนเนท Love Story เรื่องย้อนหัวใจไปตามหาแม่ของลูก สนับสนุนโดยสบู่เบนเนทสูตรสมุนไพรกันอโลมา หาอ่านกันได้ตามช่องทางที่ให้ไว้ได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ตรงนี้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  เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราสองคนด้วยนะ และอย่าลืมนะคะคุณผู้ชม สบู่เบนเนท C&E สามารถหาซื้อได้ตามร้านค้าใกล้บ้านคุณ หรือง่ายไปกว่านั้นค่ะ แค่คลิกเดียวเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท bennett ดอท ซี โอ ดอท ที เอช เข้าไปเลือกสูตรที่ใช่ สูตรที่ชอบ แล้วกดสั่งซื้อกันได้เลย งั้นวันนี้โฟนและพี่เบนเนทต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปก่อนนะ บ๊ายบาย